ฝีมือนี่ระดับขั้นเทพเลย เนี่ย โอ้ โอ้ สุดสุด นี่ผมบอกว่า ห้ามสูบบุหรี่ นะ เริ่มตั้งแต่เล็กนี่ ตัวน้อยๆดูดิ ผู้ใดเนี่ย เออ เพื่อน อายุจักขวบ เนี่ยอายุเนี่ยอายุน้อยๆเอง สูบบุหรี่หลายจุดเลยเข้าโอ่งเลย เด็กสี่ขวบครับ เด็กสี่ขวบอะไรอย่างนี้พฤติกรรมอย่าไปลอกเลียนแบบ สูบแล้วมองอยู่บนท้องฟ้า อย่างนี้ไม่ดีนะ นั่นเห็นไหมดูดไปดูดมาตัวดำเลย ดำพื้นผือเลย ล้อไปแล้วก็เลยบินขึ้นพับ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 บินข้ามเขา เขาที่เสือนับแล้วภูเขานับได้มีภูเขาตัวต้น มี สิบสามตัว ไอ้เจ้านกพวกนี้ ช่วงเห็นเสือมันก็เลยร้องเสียงดังสิบสี่ครั้ง หนึ่งเทวันรัก ห่วง ต่อกัน สี่สามสองหนึ่งเทคทู รัก ห่วง ต่อกัน ดีมาก อ่า ตอนนี้ก็มาถึงท้ายแล้วขอบคุณนะครับ
ยกมือ ยกมือลูก เคยเจอที่นี่ อ๋อ อยากให้มาอีกไหม ถ้าอยากให้มาปรบมืออีก ค่ะในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองขุ่นใหญ่นะคะขอขอบคุณท่าน ดาบตำรวจทวีศักดิ์ ขันแก้วนะคะที่ได้มาให้ความรู้กับเด็กนะคะเยาวชนหนองขุ่นใหญ่ซึ่งจะสดใสห่างไกลยาเสพติดนะคะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรายังมีกิจกรรมภา บ่ายโอ้กิจกรรมภาคบ่าย
จับเข่า จับแขนจับไหล่จับหูจับคางจับจมูกจับปากจับอกจับเข่าจับขาจับตะตุ่ม แล้วไปจับสะดือ จับหู จับหูจับหัว จับขาจับไหล่จับปากจับคางจับฟันจับคิ้วจับคาง แล้วจับสะดือ
โอ้โหเสียงแว่วๆโอ้โหเจ๋งจริงๆคุณตำรวจต่อเพลงกับมันเลยโอ้โหดูมัน
ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน
ไอ้หวังไอ้หวังตายแล้วมึงตายแล้วอ้าวอ้าวอ้าวหยุดทำไมหยุดปุ๊บมันก็ขึ้นเพลงใหม่ที่อ้าวต่อให้ได้นะครับต่อให้ได้ต่อไม่ได้มันฟันตายเลยนะครับพี่ตำรวจ ไอ้หวังตายแล้วมึงตายแล้วไอ้หวัง
พอตกในตาพม่าก็ฆ่าไม่ลง พอตกในตาพม่าก็ฆ่าไม่ลง
โอ้ ร้องเพลงพม่าลำขวานซะด้วย
พอตกในตาพม่าก็ฆ่าไม่ลงพม่ายืนงงปล่อยควายหลุดมือ
โอ้โห ตามเพลงเป๊ะก็หลุดจริงๆด้วยนี่คิดว่ามันเล่นมิวสิกวิดีโอหรือยังไงครับเนี่ยฮะจริงเหรอร้องเพลงกันไปก็รักกันไปก็ไปแต่งงานลงท้ายกันที่โรงพักครับ ดีครับรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย
พอร้องจนจบเพลงครับแล้วก็ แล้วผมก็ร้องต่อร้องผัดกันร้องกันไปนะครับไปเรื่อยๆนะครับก็เขาก็อารมณ์ดีนะ
รักกันขนาดนี้แจกการ์ดเมื่อไหร่บอกด้วยนะ
ขอขอบคุณจากสิบตำรวจทวีศักดิ์ ขันแก้วผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.เมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าของเรื่องดวลเพลง
ปรบมือให้หน่อยแหม อุตส่าห์ออกคดีเด็ดไป เดี๋ยวดูดาบแรมโบ้จะเป็นไงดาบแรมโบ้ เนี่ย ยิงมาเลยไม่มีเข้าไม่ระคายผิว พิ้ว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 ต เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ เนี่ย รับได้หมด จิบจอยไอ้น้องรู้จักพี่ดาบแรมโบ้น้อยไป ตุ้มเว้ยข่มขวัญข่มขวัญไปก่อน นี่ อ้าว ดูดีๆสิบแปดปีเซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์ ลูกกระสุนปืน ยิงเลย ปึ้มปุ้มปุ้ม ลูกกระสุนปืนใหญ่โอ้ รู้จักพี่ดาบแรมโบ้น้อยไปไอ้น้อง เนี่ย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  ชุ่มว่า หงายทวนเลย รู้จักอะไรเดี๋ยวมือเปล่าก็ได้เดี๋ยวหาว่าเปรียบ สู้กันมือเปล่าเลย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮ่าฮ่าโอ้โห ไอ้นายกเตือนเตือนเตือนดาบแล้วก็เตือน โอ้ยกำลังหลับฝันดีสู้กับโจร หลับฝันมาสู้กับโจร